สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ ผมเป็นประจำกันทุกวันนะครับ ก็มาส่งสินค้านะครับ ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ ก็นี่คือรถไปรษณีย์นะครับ นี่ ก็วันนี้ก็ส่งเครื่องหยอดข้าวนะครับ หยอดข้าวใส่รถไถนั่งขับ จานคู่นะครับ6แถวจานคู่ ลูกปืนนะครับ รถไถนั่งขับใส่ได้นะครับ ตั้งแต่14 แรงจนถึง 40 แรงนะครับ 14 แรงจนถึง 40 แรงนะครับรุ่นนี้ นะครับ ลากไปส่งลูกค้านะครับ ส่งลูกค้าทางไกลครับ ส่งจังหวัดไหนวะเบิ่งไงเนี่ย
จังหวัด
จังหวัดไหน
ตำบลไอ้นี่
ไปเบิ่ง นี่ครับเดี๋ยวนะครับ ส่งลูกค้าอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดลพบุรีครับผม อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับ ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนี่ครับ รุ่นนี้จะหน้ากว้างขนาดหน้ากว้าง1เมตร30นะครับหน้ากว้าง1เมตร30ขานี่จะห่างประมาณ25เซนนะครับห่าง25เซน25เซนนะครับ บาทจะไป25เซนเอาจับไป จับนี้ไว้ ทางร้านก็จะแถม จานหยอดนะครับ ให้เพิ่มให้1คู่นะครับ อันนี้เป็นจานแบบโรยนะครับ ส่วนอยู่ในถังนี้ลงเป็นหลุมนะครับ ห่างกันประมาณ20เซนนะครับ ตัวนี้ ลงประมาณ20เซน ถังข้าวประมาณใส่ได้ประมาณถังละ15กิโลนะครับ2ถังก็30กิโล แล้วก็จะแถมสลักให้ด้วยนะครับ นี่สลักไปใส่ นั่งขับหางด้านหลังนะครับ3ตัวครับ ด้านหลัง เดี๋ยวดูพาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้ครับ ย้อนแสงหน่อยครับ มันก็จะมีขากบนะครับนี่ขากบ กบดินให้ไปกบข้าวครับ เป็นสินค้าขายดีประจำร้านนะครับ เครื่องหยอดข้าวนี่ครับ ถ้าสนใจสามารถติดต่อสอบถามหรือโทรสั่งจองได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 062-7545665 094-469-9224 ครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ เก็บเงินปลายทาง ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปดีๆเข้ามานะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ